ภูผาหินแม้จะแข็งแกร่งยิ่งใหญ่เพียงไหน แต่หากถูกสายลมสายฝนแสงแดด และสภาพอากาศ มานานชั่วนาตาปี ย่อมมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
Relationship we shared, it was awesome, but we lost it. It's not possible for me not to care.
แต่ความเปลี่ยนแปลงที่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้นเพียงไม่กี่สิบปี หากแต่กินเวลานานนับล้านล้านปี จนผาหินที่แข็งแกร่งได้ถูกธรรมชาติสลักเสลาขัดเกลา กลายเป็นประติมากรรมหินธรรมชาติที่มีรูปร่างแปลกตาขึ้นมา จนกลายเป็นสถานที่ที่โดดเด่น สวยงามและน่าเที่ยวชม สถานที่แห่งนี้ได้รับฉายาว่าเป็นคุนหมิงของเมืองเลย ว่าแล้วทริปนี้อิงอิงขอยกหน้าที่ให้กับยุวมัคคุเทศก์เหล่านี้พาเที่ยวชมกันดีกว่าค่ะ
ที่นี่ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ล้านปีก่อนครับ เคยเป็นน้ำทะเลทั้งหมดนะครับผมสำหรับถ้าคนชอบผจญภัยนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางเดินนะครับ ส่วนถ้าคนมีเวลาน้อยนะครับผมหรือว่าผู้สูงอายุนิดนึงก็จะนั่งรถไปครับ จุดแรกที่เราได้ชมกันนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าผาไดโนเสาร์คาบเหยื่อนะครับผมจุดต่อไปนะครับผมด้านบนนะครับ ผมก็จะเป็นหน้าผาตาเดียวนะจะเห็นลักษณะดวงตานะครับ อยู่หนึ่งข้างนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับดวงตาของมนุษย์
Oh, I'm not coming back.
ผมเป็นคุณหมิงเมืองไทยนะครับ จะเป็นลักษณะเขาหินปูนคล้ายคุณหมิงที่เมืองจีนนะครับผม แต่ของเราจะมีขนาดเล็กกว่านะครับผม แต่จะมีต้นไม้ครับผมประเภทของต้นไม้เยอะกว่าครับ ตรงนี้ก็จะมีหลายมุมนะครับ ผมที่สวยนะครับ เปิดให้เที่ยวตั้งแต่เช้าเลยครับ ผมเช้าตรู่เลยครับ รับปิดก็จนกว่านักท่องเที่ยวจะหมดครับผม
และนี่ก็คือประติมากรรมที่น่าทึ่ง ซึ่งธรรมชาติได้สร้างขึ้นไว้อย่างงดงาม เราในฐานะนักท่องเที่ยวควรจะช่วยกันรักษากฎกติกา มารยาท โดยไม่ไปทำร้ายหรือทำลายสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ควรช่วยกันดูแลรักษาแหล่งท่องเที่ยว เพราะกว่าธรรมชาติจะบรรจงสร้างสรรค์แต่งแต้มสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ ต้องใช้เวลานับแสนล้านปี อย่าให้สิ่งสวยงามเหล่านี้ต้องถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของคนในรุ่นเราเลยนะคะ